โอเคครับต่อไปก็จะตัดเหล็กนะครับ เหล็กกอง สองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะ ตามงบลูกค้า ตอนแรกสั่ง <laughs> สองคูณสองมา ที่นี่ นี่ขาหลังนะครับขาหลังเอานี่มาไกลนะ เป็นหนึ่งหกเมตรอ่ะ ขานี้เอาเมตรหกสิบนะครับขาหลัง แล้วก็เส้นยาว เส้นยาวเส้นนี้สองเส้น อันนี้ห้าเมตรนะครับอันนี้วัดตรงนี้ ห้าเมตรตัวนี้เหลือเหลือหนึ่งเมตรเมตรสองเซนเนาะนี่เป็นขาหน้า เป็นขาหน้านะเมตรสอง นี่คือเมตรสอง ตรงนี้ต้องขีดเพิ่มอีกหน่อยนะตอนนี้เมตรหนึ่งมั้ง ตรงเมตรสองตรงนี้นะครับ เมตรสองแล้วก็ปรับระดับเอาตามเหล็กนะครับเหล็กสั่งมาแค่สามเส้น ตามงบประมาณอันประหยัด ใช้โซล่าตัดต่อ สามเส้นหน้า ล่าง อันนี้ตัดเส้นยาวนะฮะ ห้าเมตรนะ นี่ก็มี เอ๊ะตัดอีกส้นท่อนหนึ่งนี่หว่า เส้นนี้เส้นนี้เส้นสอง โอ้ไม่ต้องตัดแล้วนี่ นี่เลื่อนเลื่อนปรับดินเอา เนาะ ลงดินเอา นี่สามท่อนหน้านะครับไม่ต้องตัด ปรับเอา ครบแล้วนี่แล้วก็เหลือบากนะครับบาก ตัว คาน นี่ต้องบากบากรับ ตั้งหรือนอนครับ ถ้านอนก็จะยิงแผ่นง่ายนะครับวางแผ่นง่าย ต้องบากตัวนี้เป็นตัวยูนะครับรับ สองฝั่งตัวนี้ ตัววัดฝั่งนี้นิ้วหนึ่งบากนิ้วหนึ่งแล้วก็ยิงนี่ เกี่ยวปล่อยหัวท้ายนะครับ นี่เป็นเสาแล้วก็ยิงแผงรับเลย ตัวนี้ก็อย่างนี้แหละสองเส้นนี้โอเคแล้ว ก็บากเฉพาะ ตัวนี้ตัวยู บากเป็นตัวยู ปากกาของไว้ใช่แล้ว คือเป็นไหมปากกากัน อืม ตัวนี้ก็วัดตัวนี้นะครับ นี่นะหนึ่งนิ้วเนาะ ก็บาก ตัวนี้ก็วัดวัดวัดลงหนึ่งนิ้วนะครับ ทำเป็นตัวยูนะครับไม่ใช่อะไรนี่นะ เอา ขีดไม่ให้ออกเท่าไหร่ ใกล้เคียงนะครับตัวนี้ โดนน้ำมัน ใกล้เคียงทั้งสองฝั่งหนึ่งนิ้ว นี่ไป เดี๋ยวบากตัวอย่างหนึ่งตัวแล้วกัน นี่ครับตัวนี้ก็จะ สวมเอาท่าแนวนอนนะครับ มันจะยึดง่ายหน่อย อืมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็บางนี้อีกห้าชิ้นนะครับ น่าจะพอดีแหละ โอเค ประมาณนี้แหละ เอาละใช่ไหม บากกัน
บาก
อืมเดี๋ยวบากกัน เอาละพอแล้วครับ โอเคครับ อ่ะตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็ตั้งขาแล้วนะครับ สว่านบล็อก เบอร์แปดหัวยิง สี่หุ่นหกหุ่นนะครับ ยิงนี้นะไล่ระดับ ยึดไว้ละด้านหน้ายึดด้านหลัง เบาๆนิ่มๆ โอเคแล้วก็อันนี้ก็ ตัวนี้เอาระหว่างนี้ตัวนี้ระยะนี้หนึ่งเมตรนะครับ อ่าหนึ่งเมตร อันนี้ก็เหลือแต่นี้ ตัวนี้นะ กลางถึงกลางนะฮะหนึ่งเมตรนะครับตัวนี้ ก็จะวางแผงตัวนี้ก็ก้มเงย ก้มก้มเงยสิบห้าประมาณสิบห้าองศานะครับ นี่นะ แผงนี้แล้วก็นี้ก็เหลือเทปูนนะครับ เทหินเทเสาแล้วก็ค่อยแผงตรงนั้นมาวางอีกทีนึงไทยแผง เอาแผงเป็นตัวยึดนะครับ เอาแผงเป็นตัวยึดข้าง ยึดระยะห่างตัวนี้เลยหนึ่งเมตรนะครับเอาแผงเป็นตัวกั้นเลย หรือว่าจะเสริมขา ขาค้ำตัวนี้ก็ได้เอาปูนเลยดีกว่าปูนเป็นตัวค้ำนะครับ ว่าเทปูนหินแล้วก็เดี๋ยวก็อยู่แล้ว ตอนนี้ก็อย่างนี้แหละ ไปปรับระดับเอา ตัวนี้ก็เล็งเล็งฝั่งนี้ ด้านนี้ให้ได้หนึ่งเมตรเวลาเทนะครับโอเคแล้ว ไม่ขี้เหร่หรอก
โอ้งามงาม
หรือจะวางแผงนี้ยึดยึดไปเลยก็ได้นะครับจะได้ไม่เคลื่อน นะผมว่ายึดแผงไปเลยนะครับ
อืม
จะดีกว่ามันจะได้มี
เอายึดเลยยึดเลย
อืม
เอายึดแล้วให้จะมาเทกับคนก็ได้
มันจะได้บกคงเคง
อืมอืม
นะ ไปนี่ ชาร์จรถไฟฟ้าอยู่ถอดออกเลยนะครับ ถอดแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ ออกเลยนะครับ ท้ายแล้วก็แต่ละแผงออก จะยึดไปเลยจะได้เทปูนง่ายๆ จะได้อยู่ ที่ทำนี่คือประหยัดงบนะโครงเหล็กนะครับ จะเหล็กธรรมดาใส่ก็กลัวเป็นสนิมอีก ออกมาละ เดี๋ยวก็จะใช้ตัวยาวนี่นะครับ ยิงสั่งหนึ่งนิ้วนะ ร้านเขาเอาหกคูณให้กับสองนิ้วให้สองนิ้วก็สั่งอยู่ ก็จะยึดผ่านนี่นะเหล็ก ขึ้นยึดที่แผงเลยนะครับ ก็แผงเทสแล้วนะครับ ตามงบประมาณของเจ้าของบ้าน นี่ก็หลายตังค์แล้วนะครับ นี่เอียงอยู่นะเดี๋ยวปรับระดับนะครับ ไม่ออกก็ใช้เชลมกดนะครับหรือว่า มีขากดก็กดก็ได้ กดคนนึงดึงคนนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวดึงให้มี จริงมันจะมีไอ้คลิปกดอยู่
แต่มือมันยิกลงได้บ่ได้เนาะ
เออ ต้องดึงคนนึงกดคนนึง จริงมันจะมีชุดไอ้ถอดขาอยู่ อืมนี่ครับ ตัดแปลงเอานะครับตามหน้างาน ขีมปังจก
คือมึงคือบ่มานอกอะ
แล้วแต่รุ่น แต่รุ่นข้างนอกก็ไม่ต้องนะครีมปังจกได้ กดอีกด้านหนึ่ง เขาเรียกว่าลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับปกติมันจะมีครีมกด ของเขาอยู่นะครับ แต่เราใช้น้อย ให้ดูนะเผื่อใครไม่มี อันนี้ต่อเทสก่อนนะไม่ใช่อะไร กลัวแผงมีปัญหานะครับเพราะจะเจาะยึด เดี๋ยวจะหมดประกันซะก่อน โอเค จบแผงขึ้นยึดนะครับ ใช่ไหมจับไว้นะฮะเดี๋ยว ประมาณนี้นะ สิบห้าองศาเดี๋ยวยึดอันนึงก่อนแล้วค่อยปรับ ปรับระยะเอา หนึ่งสองสามนะครับ ล่างก็เหมือนกันหนึ่งสองสาม ขอบนะครับ เมตร เมตร ขอบใน โอเคจะยึดกันโอเคครับนี่ก็ยิงหนึ่ง จับนี่นะครับประคองแล้ว เหรียญนี้ตรงนะครับ อันนั้นตรงก็ยกแผงนี้ แผงที่สองนะครับ ยึดจากข้างล่างนะครับขึ้นข้างบน เอาเป็นขาเลยนะครับ แล้วค่อยเทปูนอีกที ระยะห่างก็หนึ่งเมตรตัวนี้นะฮะ หนึ่งเมตรคูณห้าเมตร แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ อันนี้ก็จะอยู่นะครับ เอามาประกบให้เสมอ
ติดกันแล้วบ่
ติดเลยครับติดเลย นั่นแหละติดเลยครับนั่นแหละ โอเคนะครับ เสมอแล้วก็ยิงอีกทีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอยึดก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ก็ต้องตัดขาค้ำมาเศษเหล็กนะครับ มีปัญหามันโยก เดี๋ยวค่อยเทปูน ดึงนี้นะเนี่ย อุ้ย หล่น ดึงถอยหลังมานิดนึงครับ เออเออนั่นแหละ ยึดขาค้ำนะครับ เสาเหล็กมันไม่เท่ากันพื้นที่ไม่เท่ากัน โอเค ครับแล้วก็สายนี้ก็จำแล้วนะครับ ช่างเมย์ก็ยึดแผง แผงสุดท้าย เราต้องเจาะยึดนะครับ เดี๋ยวไปจับตัวไปจับแผงสุดท้ายไหม เดี๋ยวช่างเมย์ขยับแผงสุดท้ายนะครับให้เข้าที่ เดี๋ยวก็จะเจาะยึดเหมือนกันกับตัวนี้แล้วครับ อ่ะ โอเคนะครับ เหลือเทปูน ทีนึง โอเคแล้วมา โอเคเดี๋ยวใช่ไหมขอเจาะยึดก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาเก็บสายนะตรงนี้ เดี๋ยวเคเบิลไทรัดอีกทีนะครับ นี่ก็เดินสายไปนี่แหละ หน้างานจริงนะครับ ตอนนี้ก็ตีไว้ประมาณก้มเงยก็สิบห้าองศา เดี๋ยวเสาอาจจะมีโยเดี๋ยวเขาจะปรับตั้งอีกทีนะครับ โอเคครับนี่ก็ตั้งขาเสร็จแล้วนะครับก็เหลือเทปูนนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเมย์จัดการ ช่างเมย์จะไปนั่นเปลี่ยนสายอีกทีนึง ขาตัวนี้ครับ พอดีเจ้าของมีงบเท่านี้นะเหล็กเขาของลูกค้าซื้อเองนะครับ เหล็กกล่อง สองนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว สามเส้น ถ้าจะพอดีใช่ไหมว่า สามสี่ห้าเส้นจะพอดี เออไว้นะเดี๋ยวเขาจะไปยก นี่ครับครับ เท่านี้ก็เท่านี้ก่อนอันนี้ก็เดี๋ยวเขาปรับปูนปรับระดับเอา อันนี้ค่อยรัดสายเคเบิลไทนะครับเก็บงานอีกทีนึง โอเคแล้วครับแผง แผงก็ซื้อบ้าน เจื้องนี่แหละครับ แดดร้อนก็ใส่เสื้อแขนยาวหน่อยนะครับ โอเค โอเคครับนี่ก็ผสมเทปูนแล้วนะครับ ช่างเมย์เทขาให้กว้างๆนะครับตีนให้กว้างๆตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีจะมีร่มต้นไม้อยู่นะครับตรงนี้ มีร่มหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังใช้ได้อยู่พอใช้ได้อยู่ กี่ลองชาร์จรถไฟฟ้าก็พอได้อยู่ เทปูน นี่นะทั้งหกขาแล้วนะครับ ตัวนี้ค้ำหน่อย ยันไว้หน่อย ให้ตีนมันกว้างๆไว้นะครับตามที่สโลป เอาสายเขาเก็บก็ยังเหลือตอกสายกาวนะครับสายกาวอีกทีนึง สายกาวแล้วพ่วงกาว ระหว่างแผง แล้วก็ เดินสายไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวของเขาก็ยึดขาเพิ่มอีกนะครับเอาตามเท่าที่งบของมี งบจำกัดนะครับ โอเคตอนเช้าก็จะโดนแสง มาด้านนี้จะเช้าเลยนะครับ ก้มเงย ตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ นี่ก็ชาร์จ สว่านไฟฟ้าอยู่ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะตอนนี้ ชาร์จ switching นี่อยู่ ก็ยังชาร์จได้อยู่นะครับนี่ไฟพัดลมทำงาน ไฟแดงติดนะครับ ชาร์จเต็มเขียวนะครับ เสียงพัดลมหมุนนะครับ ยืนยันนะครับว่าใช้ได้นะครับตอนนี้ ใกล้จะห้าโมงเย็นละมีแดดนะครับ
แม่บอกว่ามาเขาอีกสองถ้วยแน่